สวัสดีครับทุกคนนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับกันเจ้าอีซูซุคิงยอน ตอนนี้อยู่ที่ปากช่องครับวันนี้มาถ่าย
เราจะไปไหนกันจ้าเราจะไปไหนกัน
ถ่ายไลฟ์ สดนะฮะ
ไปไหนกันไปไหนกัน
อ่ะมามาถ่ายไลฟ์สด
ฮะ ไลฟ์สดอะไรโชว์โชว์บิวโชว์บิวกลางเต็นท์กลางเต็นท์
ที่ โชว์โชว์โชว์รถ มิว เอ็กซ์คันนี้
นี่นี่ฮะอ๋อโชว์มิวอันนี้มิวของสาขาปากช่องฮะเนี่ย ฮะ
อ่าลืมแนะนำครับ
รถสวยรถสวยนะรถสวยปากช่องเนี่ยฮะ รถสวยเฮ้ยดีดีมากดีมากรถดีมากเลยมิวเอ็กเนี่ยจริงๆ
ลืมแนะนำ อ่ะ
สนใจสนใจมาลองขับดูได้
อันนี้จำลองเป็นหยักใยครับ หยักใย
ไม่เอา ไม่เอาขี้งัวมาเลยเนี่ย
เราระวังหยิบไปหยิบมาหยิบขี้หมา
เออ
เราจะมาถ่ายอ่าไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะจันเจ้ามีหน้าที่เป็นคนถือกล้องแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปหน้าเพจอีซูคิงยนต์
จริงไหมจริงไหมถูกต้องป่ะ
อ่ะเป็นกรรมกร เป็นกรรมกรอีกแล้วกูไปแล้ว
ฮะ ไม่ได้มันเป็นหน้าที่สมเกียรติได้ไปไหน นั่งเออเนี่ยลมเย็นๆเห็นไหมป่ามะม่วงนี่ป่ามะม่วงนี่
โอ้ย ลืมแนะนำคนนี้หัวหน้ารปภอีซูคิงยนต์ปากช่อง
เดี๋ยวนี้เรียกผู้จัดการรปภแล้ว เอ้ยเอาวางแล้ว
ไม่ได้ ผิดกฎ YouTube เซ็นเซอร์ก่อน นะ อย่าลืมนะฮะ จากโควิดหรือไม่โควิดก็เจอกันได้กับอีซูซุคิงยนต์
แต่ถ้าเกิดเจอ
แป๊บหนึ่ง
ถ้าเกิดโควิดจะเจอบ่อยกว่าหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่โควิดก็จะไปอยู่กลางแดดอะไรเงี้ย
ก็ พอเถอะเนาะไปก่อนนี่ฮะก็เตรียมฉากครับเตรียมฉาก ไลฟ์สดนะฮะตอนเที่ยงครึ่ง สวยครับตรงนี้สวยมาก เดี๋ยวเราไปกันที่วัดป่าภูไฮหลงด้านบนนะครับ สวยไหม
เราจะไปไหนกันนะเจ้าเราจะไปไหนกัน
วัดป่าภูไฮหลง
อ้าวแล้วมันหายแล้วจะหาเจอไหม ก็มันหายแล้วจะหาเจอไหม
โอ้ย คุณผู้ชมรำคาญไหม นี่นะฮะ
มี face shield อยู่ ใส่ face shield สีดำ
อ่าเซลล์คนนี้ได้ข่าวว่าตัวท็อป
top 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 บนหรือ top ล่าง
ฮะ top top บนและ top ล่าง
กรุณาซูมเน้นๆ
นี่ฮะ
โอ๊ยพอเถอะกูอายเขา
<laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศอีกอีกบรรยากาศหนึ่งนะที่เราทำงานกันนะฮะ อันนี้เป็น
เราก็สบายสบายไงสบายสบายเห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเออ
พิธีกร พิธีกรเรา อันนี้พิธีกรพิธีกรคู่ขาคิงยนต์
นี่ฮะ
ใช้คำว่าคู่ขาคิวหยุด โอ้ย
พิธีกรพิธีกรภาคสนามครับวันนี้
อ่าส่วนอ่าเซลล์คนนี้นะฮะ
อ้าวมึงถ่ายกูก่อนไปเลยเฮ้ยถ่ายกูก่อน
เอ่อ นี่นี่ห้อย
ถ่ายนี้
ห้อยหลวงปู่มั่นหรือเปล่า เปลือกตานี่สีแดง
ใช่ทำไมเธอมั่นใจจัง
ไม่ใช่
เธอมั่นเหลือเกิน
คือเอาลิปสติกมาทาตา
เนี่ยฝั่งนี้เออคุณก่อนคิงยนต์ก่อนอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้
อ๋อโอเค อืมนะ
รถมารถมา
พอก่อนนะ
แต่อย่างที่ได้บอกไปสีไหนก็ตามแต่ความปลอดภัยด้านใน และความปลอดภัยของตัวรถทั้งหมด ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อีซูซุของเราคิดมาให้แล้ว และให้คุณผู้ชมนั้นพร้อมที่จะไปต่อยอดใช้งาน
เอาละครับนี่คือลักษณะงานนะฮะในแต่ละวันของ จันเจ้านะก็จะไปทั่วแหละฮะจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ของเรานะครับ ก็สไตล์ฮะบ้านๆนะครับ ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ
อันนี้ผมว่าไม่น่าจะจริงครับเพราะว่าปกติแล้วนะฮะก็คิดว่า ชอบไปแถวร้านกาแฟอะไรสักนี้ซะมากกว่าครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดร้านกาแฟตรงไหนที่ว่าเขาแบบลงเพจเยอะๆหรือว่าเขาปักจุดเยอะๆนะ
อ่าคุณคัมพีร์คุณคัมพีร์นึกนึกถึงเจ้านายจะมาดูไหม
เอาเลย
เดี๋ยวเจ้านายมาดูนะ
เอ้าเจ้านายครับผมอันนี้เรื่องจริง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะอันนี้จ็อกกิ้งกันเฉยๆนะครับจริงๆก็ในแต่ละพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ทำงานของเราหมดแหละครับเพราะว่า ทุกพื้นที่นะฮะจะมีแต่ อีซูซุ คิงยนต์เท่านั้นครับผม เพราะว่าเราคิดว่าเราคือ the best นะฮะแต่ว่าคือเราไม่ใช่แค่ว่า the best แค่สินค้าครับเรา the best เรื่องของการ service นะฮะ service mind นะฮะยิ้ม อันนี้คือเรื่องจริงครับที่เราจะ ไม่พลาดในเรื่องของการใส่ใจลูกค้าทุกทุกคนนะฮะเราย้ำว่าทุกๆคน นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะฮะก็ เล็กน้อยครับในเรื่องของการทำงานการไลฟ์สดในเรื่องของโควิดนะฮะ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวจันจะพาไปดูการทำงานลักษณะไหนหรือกิจกรรมแบบไหนยังไงก็คอยติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็
นี่ฝากฝากติดตามนี้ด้วยนะครับฝากติดตามกับโครงการวีคอร์สด้วยนะฮะเพราะโครงการวีคอร์สตอนนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับที่บอกว่าของอีซูซุอย่างนี้เลยครับผม
อ่า
นะครับ
อ่านะฮะ
ฝากติดตามด้วยฮะ
ครับผมนะฮะ
ครับผม
นะฮะ คุณผู้ชม
นี่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับโครงการวีคอร์สตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว
คุณอ่า คุณผู้ชมนะฮะปกติคือซื้อมิวเอ็กเยอะนะครับ
เออ ครับ ฮะ
อันนี้คือเป้าหมาย
เอ้ย
ผมอีกอีกตำแหน่งคือผู้จัดการไม่ใช่ผู้จัดการสิวะ
หัวหน้าโครงการ
หัวหน้าโครงการอีซูซุมิวเอ็กนะครับฝากไปถึงตีเพชรด้วยนะครับผมส่งรถมาให้อีซูซุคิงยนต์เยอะนะครับ จะโดนแบนไหมนะ
ไม่โดนหรอกเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าลูกค้านะต้องการรถขับเคลื่อนสี่ล้อมากหรือมีเยอะก็ต้องการมาก
อ๋อ ใช่ก็ก็ได้ได้ข่าวว่าคือตอนนี้ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งอ่าคือล่าสุดของปี
อ่า
สองพันยี่สิบ คือยอดขายปิกอัพคือเป็นอันดับหนึ่งของตลาดแล้ว
อืม ใช่ อือหือ
แล้วก็ของ พี พี วี นะฮะ
อืมเดือนสุดท้าย
เดือนสุดท้ายนะฮะเดือนธันวาคมเป็นอันดับหนึ่งของตลาดแล้วก็
อ่า ใช่นี่ขนาดไม่มีรถส่งนะผมบอกก่อนบางคนลูกค้าแบบรอแบบเฮ้ยโทรทวงเช้าทวงเย็นเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
ต้องให้ ลูกค้ารอสักนิดนึงอ่ะเพราะความต้องการเขาเยอะอยู่
ถูกต้องถูกต้องครับผม
นะฮะ
มันมันเป็นผลมาจากที่ลูกค้าไว้วางใจแบรนด์อีซูซุเองนี่แหละครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะลูกค้าทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอีซูซุเองก็ตามหรืออีซูซุทั้งประเทศไทยนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมแต่ถ้าซื้อรถนะฮะก็ต้องซื้ออีซูซุถ้าเป็นอีซูซุต้องเป็นอีซูซุคิงยนต์
อือฮึ นี่แหละ คิงยนต์ปากช่องครับ
เท่านั้นครับ มีแปดสาขาครับลูกค้านะฮะอันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ